เอ้ยพี่ครับเสื้อ CarX นี่
ครับผม
CarX มีนบุรีอยู่ไหนครับพี่
อ๋อเดี๋ยวพี่พาไปดูง่ายๆเลยนี่พี่อยู่ติดกับโรงงานยำๆนะครับไปวิธีการดู นี่เลยฮะ CarX ของเรามาไม่ยาก เราอยู่บนถนนเสรีไทยมุ่งหน้ามินบุรีนะครับนี่ตรงนี้เขาเรียกว่าแยกตะเกียงเก่าเลย อ่ะที่สำคัญมา นี่ครับนี่ครับ เห็นอีซูซูไหม นี่ครับอีซูซูป้ายแดงเราอยู่ในพื้นที่ของอีซูซูป้ายแดงเลยตรงนี้มา นี่ครับสีส้มๆมองไปเจอหรือยัง นี่ครับ CarX มินบุรีเราอยู่ในพื้นที่ของอีซูซูพระนครมินบุรีครับผม เดี๋ยวพี่จะพาไปดูสต็อกต่อว่าเรามีรถเยอะขนาดไหนอ่า ปะ
A few moments later.
พี่
ครับผม
ที่นี่มีแค่นี้เหรอครับ
โอ้ผมมีสต็อกอยู่ด้านหลังอีกครับผมเดี๋ยวผมพาไปชมไม่ต้องห่วงครับพี่ของเรามีรถกอล์ฟบริการพาไปชมถึงสต็อกเลยครับไปครับผมเดี๋ยวผมพาไป
โอ้โห รถเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
นี่ครับแค่ส่วนหนึ่งของ CarX เท่านั้นนะครับยังมีอีกเยอะเลยไปเดี๋ยวพี่พาไปดู
เอ่อที่นี่มีรถกี่คันครับพี่
ที่สาขามินบุรีครับ CarX ของเราเนี่ยมีรถ สี่สิบสอง คันเนาะที่มินบุรีแต่ว่าที่ CarX ทั้งหมดของเรามีรถมากกว่า ห้าร้อย คันณปัจจุบันภายในปีนี้เราจะมีรถให้ลูกค้าเลือกชมมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน คันเลยครับผม เป็นยังไงบ้างครับคุณลูกค้าไปชมแล้วมีสนใจคันไหนบ้างครับผม
ก็สนใจครับไอ Isuzu Mu X สีดำข้างหลังที่เราดูกันมา
คันที่เราดูเมื่อกี้เนาะ
ใช
โอ่เควันนี้ลูกค้าสะดวกมาจองและจัดไฟแนนซ์เลยไหมครับ
จองเลยครับผม
งั้นเดี๋ยวรบกวนขอบัตรประชาชนนะครับผม
ได้ครับผม
โอเคเชิญเลยครับ